เดินเซเดินเซ เดินเซสิช้าเดินเซ
ยืดอกอยู่
ยืดอกสิจ้ายืดอก เออก้มต่ำ เออมา มันไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงไหม
50 60 ท่าน <laughs> เข้ามาอย่างรวดเร็วเอาใหม่ดีกว่า อัน ได้ไหมลองดู
ซ้ายทางนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพี่จะ
ซ้าย ประมาณนั้นอ่ะคือยกซ้ายให้แกเป็นซ้ายหน่อยเนี่ย
โยกขวาแล้วโยกซ้ายต่อแถวไหม
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอาใหม่ซ้อมก่อน
ให้น้องอยู่หน้าซ้ายน้องอยู่หน้า
120ท่าน สวัสดี120ท่านเอาลองซ้อมก่อนเร็วลองซ้อมก่อน
พร้อมนะ
เพราะว่ามันฝังอยู่ใน YouTube ตลอดสอน เอาเข้าไปใกล้ๆก่อนให้ฟังก่อน147ท่านสวัสดีและสวัสดี
เฮ้ย ทำไมเป็นห่วงเอากระสลับไปอะไร
เออ
เดินเซแล้วก็เดินเซ
เดินเซก็เซไป เซไป
ยืดอกยืดอก
ยืดอก งานนี้ยืดอก ยืดอกสิจ้ายืดอก207ท่านสวัสดีค่ะ ก้มต่ำก้มต่ำ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ก้มต่ำ230ท่านอย่างรวดเร็ว อันนี้รถประจำตำแหน่งเคียวยืนหนึ่งนะครับ ทีนี้รถประจำตำแหน่งเสียเส้นนะครับคือคันนี้นะจ๊ะ เร็ว เอาสติ๊กเกอร์มาเขียนให้หน่อยนะเคียวยืนหนึ่ง สาวเสียเส้นอันนี้สาวขาเลาะฮะ อันนี้คันนี้นะเป็นสาวเสียเส้นมาคันนี้นะ แต่ว่าที่นี่เท่กว่าว่ะอันนี้รถประจำตัวเคียวยืนหนึ่งนะจ๊ะคันนี้จะเป็นเคียวจะเป็นสาวเสียเส้นนะคันนี้นะครับผม
สาวเสียเส้นต้องขังคอกค่ะ
ฮะ
สาวเสียเส้นต้องขังคอกขึ้นรถตู้เอาไม่อยู่
ต้องขังคอกต้องให้นี่นี่มา260ท่าน68ท่านเอาให้ชัดนะ เสียงครับเสียง กระก้มตำโพด แต่เนี่ยแถว เสียเส้นมา ยกซ้าย ยกขวา เดินเซสิจ้าเดินเซ ยืดอกสิจ๊ะ ยืดอกสิจ๊ะแตงไทย ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ เฮ้ โอเคให้ดู โอเคอันนี้เลยครับอันนี้อะไร สวัสดีและสวัสดีก้มต่ำ ไปขึ้นรถเลยครับผม ทำงานครับผม ครับผมสวัสดีครับขึ้นเลยครับผมไม่ใช่คันนี้นะจ๊ะคันนี้จ้ะ
แล้วพบกันที่งานค่ะ
จะถ่ายหน่อยเร็ว นี่คือรถประจำตัวเขาอันนั้นเคียวยืนหนึ่งเขาเริ่มดังแล้ว ให้มีรถตู้ถ้าใครมีรถตู้ถ้าใครเริ่มดังนะครับมีเพลงประจำตัวแล้วนะครับอันนี้กำลังจะเริ่มดังให้ไปรถขนของรถขนเบียร์ก่อนนะจ๊ะ โอเค ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ โอเค <laughs>
โอเค
เอาบนรถหน่อย อีกรอบหนึ่งเธอเต้นคนเดียวแต่ว่าอยู่ในรถเลย เอาให้มันได้ location อีกแบบหนึ่ง ประมาณนี้นะ เมื่อคือเบ็ดถือค้อนใช่ไหมครับ <laughs> เมื่อคือเป็ดถือค้อนเดียวเอามาประมาณนี้ครับผม ก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ เอาไม่เอามุมตรงเอามุมเฉียง เอามุมเฉียงเงี้ย พอให้มันรถให้มันเห็นข้างรถทำมาอย่างนี้แหละหันหน้ามาปกติ เอาถ่ายเอาทีนี้ถ่ายเอา
หนึ่งสอง
เหมือนเดิม แนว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 ยกซ้ายยกขวา เดินเซสิจ๊ะเดินเซ แล้วก็ถอยลงมาเรื่อยๆก่อนตอนจบ ยืดอกสิจ๊ะยืดอก ยืดอกยืดอก ก้มต่ำ
ก้มต่ำก้มต่ำ
<laughs> ก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ ก้มต่ำ <laughs> มันทุ่มทุนสร้างมากครับ ยิงให้ดู มีไหมดู โอเค อันนี้ได้ครับก้มต่ำมา ไปแต่งตัวครับจะออกเดินทางแล้วนะครับผม โอ้ย เอารถออกมา เสร็จแล้วครับผมเตรียมตัวครับผม อันนี้รถเคียวยืนหนึ่งนะครับอันนั้นรถสาย เสียเส้น นะจ๊ะทุกคน พึ่งหวานมิวสิกนะฮะสวัสดีครับพึ่งหวานนะเจอกัน นะกำลังจะไปที่สถานี เก่งครับผมเก่งครับย่านเด้ตอนหอยหัว นะครับ เมื่อยบ่นอ วันนี้ใช้รถบัวไลครับ เคริยองสวัสดีและสวัสดี มาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวัสดีและสวัสดีนะจ๊ะทุกคน มาถึงกรุงเทพแล้ว เรียบร้อยสุดยอดค่ะเอาแบตหมด ไปงานครับ